สวัสดีค่ะพี่น้องคะมื้อนี้มาพ้อกันกับแม่น้องนีน่า USA นะจ๊ะมาเบิ่งค่ะมื้อนี้แม่น้องนีน่าก็สาวหวึงสิพากันมาเฮ็ดอหย่างนะคะพี่น้องคะเบิ่งติล่ะสาวหวึงลงไปแล้วนะจ๊ะเนี่ย เฮ้ยมากับเจสุดสวยค่ะเจสุดสวยอยู่ไหนคะเจ๊คะ เจ๊โอ๊ยไปแลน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 ค่ะพี่น้องนั่งแต่ของใหญ่แล้วค่ะแลนไปหลายบ่เวิง บ่หนาวแห้งไปค่ะเขาไปซอยสาวหวึง ซอยสาวหวึงเก็บกระปูหน่อยนะคะพี่น้องค่ะ หลายบ่
จ้าจะยกอันนี้ยกอันนี้ยก
ปาด ปาดได้เร็วใช่ไหมบางนี้มันเก็บแป๊บเดียวไหมไทยเบิ่งค่ะเบิ่งค่ะ
ไอ อันนี้ปอล่อเด้อค่ะบ่แม่นลูกมันเด้อค่ะอันนี้มันใหญ่มันใหญ่ส่ำนี้จ้า
ไอ้มาเบิ่ง เอียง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 เบิ่งแหน่เอียงเบิ่งแหน่
มันใหญ่ส่ำนี้เด้อค่ะเด้อบ่แม่นลูกอีปูน้อยเด้อบ่แม่น
อันปูนี่เขาบอกอนุรักษ์เนาะจ้ะ
อันนี้
โอ๊ย
เขากินได้โอ้ยนี่ตัวใหญ่
ปาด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 
อันนี้ เสี่ยวไปเฮ็ดปูจ๋าเด้อจ้า
ปาดคือจังไรใช่ไหมปาดเก็บเก็บเก็บ
เอ้ามึงให้กูเก็บบ่แม่นติ มันคือหยาดกูเก็บ ไอ้ อิ
มันหน่อยค่ะเอาบ่นะ
อันตัวน้อยบ่เอาตัวน้อยบ่เอา
เออ ปาด
ไอ้
ปาดพูดพูดพูดไหม ไฮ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 
อีแหงมันแย่ง
ปา
เสี้ยนหนูเจ้
ด จาดบางเนี้ย ปาดบางอย่างหลายแม่
สามตัวนึง
ปาด มึงเก็บมันนั่นหมดเลยนะมึงเรียนมานี่แม่
มาแล้ว เออมาแล้ว
มึงเก็บได้หลุดแล้วปะนั่นนะ
ตัวน้อยบ่เอาครับตัวน้อยแห้งบ่เอา
เจยกอันใหญ่เอาเจยก
บ่
เจดัน
บ่
เจดัน
ยกบ่ได้ บ่เป็นหยังเด้ไอ้บัดยามเฮาแก่น่ะมันสิคัก
เจเจ เจเวิง
ว้าย
เวิงมาดันนี่
บ่ดัน
ปาดหลายเธอแม่
เดี๋ยวกูสิป่วยในงานอีก เขาสิเอือมละอากู
เออ ปาด ปาดเบิ่งเนี้ย หลายคักหลายแน่แม่ออนซ้อน
เอาไปเฮ็ดปูจ๋าจ้ะปูจ๋าแซ่บๆ
เออ ปาด หลายคักหลายแน่
โอ้มีหอดหอยไอ้แมงภู่
อุ้ย อุ้ยอุ้ยอุ้ยปาด คุณแม่คุณแม่ บอดบนเจ๊เก็บแม่หลายคักหลายแน่แม่
นี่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 ตัวใหญ่ตัวใหญ่ตัวใหญ่ ตัวน้อยบ่เอาเพราะว่าบัดยามแก่มันสิข้างอก
เอาเป็นอย่างมันมาแสบเจ๊
เอาก็ บ่ก็ซัวมันสิแก่ดองได้เนาะมึง
เอาเจ๊
เออมันยามมันน้อยมัน แก่ดองนี่
โอ้ยไปตำใส่กล้วยนะคะ
บ่ บัดยามเฮาไปแก่
เบิ่งปาด หลายคักหลายแน่เด้อ เอ๊ะเจ๊เขาเอาไปออมมาได้จีเนี่ย
บ่น่ะหนูโอ้ย
อู้ หลายคักหลายแน่พี่น้องค่ะเบิ่งเนี่ยเจ้าเบิ่งเก็บมาได้
มาจ้ะมามาสวดๆน้ำกัน
หาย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 เจ๊ ปาดอ่อนซ้อนเจ๊แล่นครบเจ๊ครบครบ ปาดหลายคักหลายแน่ เอ้ยมันตัวอะไรนี่ ไอ้นี่มันตัวอะไร
มันคือแมงงามทะเลเนาะ
เออแม่นอยู่
แต่มันบ่แม่น
ปาด ปาดอ่อนซ้อนคักแน่ เฮ้ยนี่ นี่ หลายไหมนี่
ไปดองใส่ตำหุ่งกับแซ่บๆ
ไปดองใส่ตำบักฮุงเด้อค่ะ
เออ
เนี่ยว่าเบิ่งนี่เดี๋ยว
เอาไปก้อยจ้าสาวมึงสิก้อยให้เบิ่ง
เบิ่งงัดปาดเจ๊ปา
โอ้
ด
โห
โอ้ ยเก็บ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  เบิ่งเบิ่งเร็วๆมันแล่นหนีมันแล้ว
ขอโทษค่ะสาวแห่งแย่งสิ้น
มันตื่นเลยพี่น้องเร็วๆเบิ่งเบิ่งเบิ่งเอาเร็ว
สาวแห่งแย่งสิ้น
โอ้ยเบิ่งนี่แม่มันนี่แม่
มันตัวน้อยอันตัวน้อยบ่เอาสิเอาแต่ตัวใหญ่ๆ
นี่แม่ อุ้ย ไอ้นี่มันกุ้งเอ้ยมันปูอะไรอ่ะ นี่ไงปูที่มันเดินได้น่ะ
เออนี่ว่าที่เขาเอิ้นปูล่มมันว่าแม่ปูเพราะว่าปูล่มมันคือไปเร็วๆ
เออนี่แหละนี่แหละ มันคือสิไปบ่ได้ตัวมันมีแต่หิน มันคือสิแลนบ่ทันน่ะล่ะ
อ่าฮะ
อ่อนซ้อน เบิ่งที่ค่ะนี่
หลายบ่ค่ะ
หลายบ่ค่ะ
เอาพ่ออิ่มเด้อค่ะเด้อเอาพ่ออิ่ม
โอ้
อุ้ย
เปิด เปิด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 
อุ้ย
เปิด เปิด
เก็บให้ทันค่ะเก็บให้ทัน
เปิด เปิด อ่านี่นี่นี่เอ้ยตัวใหญ่ตัวใหญ่ไปใส่ตัวใหญ่ ป๊าด โอ้ยป๊าด
บ่ทันบ่ทันบ่ทัน
อ้าวไปไปไป
เอากูนึกว่ามันเก็บแล้วมึง มึงบ่เก็บมึงสิทันมันดีเหียน
โอ้
อีเหียนว่าสั่นอีแหง
ย
เออมันทั้งเหียนทั้งแหงนะคะ
ป๊าด
มันเหียน
โอ้ยมันปูหนีบ ปูหนีบ
มันทั้งเหียนทั้งแหง
ป๊าด น้องเจนมันหลายคักเลยแน่ไหมป๊าด เห็นบ่ค่ะพี่น้องเห็นบ่ค่ะตื่น
เอาจับทำไม อีนี่แม่
โอ้ยตื่นตื่น
มีหอนแมงอ่ะมีหอนแมงละงามแมงดาทะเลได้จ้ะนี่ตัวใหญ่ๆมันอันนี้ลูกมัน
เอา เก็บอ้าวปูหนีบอุ้ย
ปูหนีบอีปีอีปีอีปีโอ้ยเจ็บหลาย
เอายกยกยกเลย โอ้ยหลายคักหลายแน่ เบิ้งอ่อนซ้อนแม่เจ
ปูหนีบอีปีอีปีอีปีอยากตาย
หลายคักเก็บเก็บว้า อันนั้นเนี่ย
อัน
อุ้ย
เดี๋ยวแหง กูสามารถมึงแน่อันมึงห่วงกากาอยู่นี่มึงห่วงกูเสียเลยมึงบอกเก็บ
เจ เจ เจ
ถึงมันอยากเสียหลายเลยจากวิดีโอ แต่บอกเขากี้ท่าใครมาให้มันนำ
เนี่ยบอลนี่ เออ
มันยังบ่เตือน เอาไป
พอปะเอามาแล้วมาแล้วปาดนั่นปาดเบิ่งที่หลับพี่น้องเบิ่งที่หลับเห็นบ่ค่ะอิยุอิยะอยู่อ้าย
ตัวใหญ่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 
ตัวใหญ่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  ปืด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 เก็บเก็บเก็บ ปาด เด้อพี่น้องเด้อเก็บเก็บเก็บ
เออ
เก็บ มันก็บอกแต่เขาเก็บนะเก็บเก็บ
ไอ้
มึงอย่า
มันเป็นตาสร้างเนี่ยมันเปิดแต่มันบ่เก็บแต่มันดันไปงัดไปถึกหินเทียมมันเห็นปูแทนที่มันสิเก็บ
โอ้ย
มันก็เปิด
เอ้ยนี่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 เก็บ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  ปาดจะมามวนเถอะเนาะ เออ นี่เก็บเก็บเก็บ
มวนอยู่แต่มันบ่เก็บ
ปาดคือจังหลายคากหลายแน่ใช่ไหม เนาะ เบิ่งที่ล่ะ
โอ้
ตัวใหญ่ตัวใหญ่ตัวใหญ่
โห เอฟหนึ่งบักเอฟหนึ่ง
นี่เราก็ได้เหมือนกัน
นี่แหละนี่แหละตำใส่ไอ้นั่นขนาดนี้
แม่นตำหุงเนาะ
อีหยัง
ตำใส่ไอ้
กล้วย
สดสดเออ
อุ้ยเนาะ
เดี๋ยวเด้อไอ้
โอ้ยอ่อนซ้อน
โอ้ยนกเฮียไปพ่อบ่ฮะป้า
โอ้ย
ยังยังเจ
คือหลายๆ
ได้ไว้ได้
เอาอีก
มาอีกเนื้อนี่ มันบอกเจเจบางมือหนูแม่
มาถึกนี่
เพิ่งได้คลิปเพิ่งได้คลิปเพิ่งได้ขายของ
มันมา
เออ
ขายของก็ได้ขาย ได้คลิป
จะได้คลิปโอ้ย
หน้าที่นี่นะคะเป็นเงินเบิดนะคะ อันต่อไปนี่โอ้ยเบิ่งเรียกพี่น้องเบิ่งเด้อไอ้ไปทางไหนคะมานี่ไอ้เก็บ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  เก็บเก็บเก็บ
โตมันบ่ค่อยใหญ่
นี่ยังไงล่ะเนาะ
นั่นเด้อุปาด
ของดาทั้งไงนี่แหละ
ไผ ปาดเจ๋ง
ดามันบ่นี่
โอ้นี่นี่เด็กพี่น้องนี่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 อ้าย
สีงาม
นี่นี่
เนี่ย
นี่นี่พี่น้องนี่นี่
บ่ได้หยังนะ
โอ้ย โอ้ยหลายคักหลายแน่พี่น้องเอ้ยตื่นค่ะ
แม่แม่แม่
เดี๋ยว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 เก็บเอาเด็กก้อนตัวหนึ่งก็อ้ายดาดา ไปทางไหนนี่อยู่นี่อยู่นี่อ้าย มันเลียนหนีพี่น้องเลยต้องจับมันให้ทันนะคะอ้าย ปูหนีบโอ้ย โอ้ยเนาะ
บ่แม่นปูหนีบบ่แม่นปูแหน่หนีบสาวปีเด้ปูหนีบสาวแหง
ปูหนีบ นี่
ว่างมันบ่
ปูหนีบ
เอ้
เอ้ยบ้านจะได้เจมันหนีบคักหนีบแนบมันหนีบอ้าย
ย
โอ้ยนัวปูหนีบขี้ไก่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 
สองอันเลยบานี่สองอันเลยบานี่
โอ้ย โอ้ยขี้ไก่ขี้ไก่ อีพ่ออีแม่เด้อขี้ไก่บ่ได้ผลดอกเด้อมันบ่ปล่อยให้เนี่ย โอ้ย
เออนี่ตัวใหญ่
โอ้ยด่าตัวใหญ่แห้งไหมเนาะเออปาดโอ้ยด่าเอ้ยมือกูเป็นแผลหมด
กูคือบ่สถานวะ
หยิบคือ หึ
กูคือบ่สถาน
เอียง
เอาพออีกแล้วค่ะ
ปูเอียงคะ โอ้ยมันเกิดมา
คือจังฮาโลวีนเนาะมันคือจังเป็นเล็บมือมันไม่อยู่หานิ้ว แต่กอดกันดีดีเขาเอิ้นปู่อย่างเนาะพระเจ้าคือเป็นนิ้วมือ
นี่แหละ
ไม่เห็นไม่เห็นถ่าย
แม่จ้ะ
ปูล้ม
รูปอยู่บ่นี่แม่นะ
ถ่ายอยู่เจ
พ่ออีนั่นเฮา
ทายอยู่อย่าฝ่า
ถ่ายอยู่ ตื่นหลายเจตื่นปาดเจมือเป็นแผลหมดแม่
มือนางงาม
เฮ้ย
ขายของยังมาลำบากปานนี้เจ๊
ซ้ำสิได้เงินแต่ละบาทเด้อพี่น้องเด้อ
มาเก็บปูสอยหมดเจ๊
มือซอยหมดเบิ่ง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 ติล่ะโอ้เจมันคือจะไปตามมวนจังสี่แหม่ โอ้ย
ยามจับเข้าปากกับมวนนะมึง
เอ้ยนี่นี่ นี่นี่นี่เบิ่งเต็มอยู่เนี่ย อ่ะเบิ่ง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 นี่นี่อ่ะสองตัว
เอาพอแล้ว มา ไปถ่ายรูปกัน
ไปถ่ายรูปกันนางว่ะพ่อละค่ะเอาแต่พ่อกินเนาะเฮาเนาะ
จ้า
เอาแต่พ่อกินนะคะ
พ่อกินนะ
<laughs> เอาแต่พ่อกินนะจกจกบ่แล้วเตี่ย บ่อยากสิเสือเนาะเจมันคือจังหลายคักหลายแน่แม่ มันหลายหลายหอยก็มีเด้อค่ะพี่น้อง
ม่วนขนาดแหละ
เออมันม่วนขนาดนี่ บ่แม่นลูกปูเด้อค่ะพี่น้องมันใหญ่ได้ซ้ำนี่
จ้าบ่แม่นลูกมันจ้ามันเป็นปูหินหน่อยมี
มา
เป็นปูหิน
มันเป็นวิดีโอเด้อ
เออมึงวิดีโอ
เจ๊ว่าเฮาไปทางอื่นเอาไปถ่ายรูปกันคือไปกู
ได้ยินว่าทางอื่นมันลุกเลยเจ๊
ไปไป
ไปไปอีกด้านเลย บางหนึ่งหันวิดีโอ
บ่อ่านจ้าวิดีโอแบบนั้นจากกระถ่ายรูปน้ำอีกมื้อนึงถ่ายรูปทำงานเจ๊
เจ๊มันเอาให้คุ้มเลยเนาะ โอ้ย
มาเด้อค่ะมาเก็บปูเด้อค่ะพี่น้องค่ะ
เออเอาไปมึงอย่าฆ่าจะว่าอีแหงมึงเก็บ
โอ้ย โอ๊ยโอ๊ยโอ๊ยมันกัดจะกู
นานเอาอีกแล้วมันเอาอีกแล้ว
โอ๊ย
ตัดตะกอน
อ้าวเบิ่งเบิ่งนี่นะ
ใส่ใส่ใส่นี่
หลายครั้งเลยนะโอ้ยดีแล้วค่ะพี่น้องค่ะเบิ่งได้ละนี่เขาเก็บได้อยู่นะ
อู้หู อู้ เอาไปก้อยได้จ้ะเอาไปก้อย
เขาจะไปก่อยนะคะมาหาลูกปู
ค่ะ
โอ้ย
หนีโควิดมาหาปู่
นี่โควิดมาหาปูนะคะพี่น้องคะ
ก็เลยจืดปูหนีบ
โอ้งาน ก็เลยถึกปูหนีบค่ะพี่น้องคะ
โอ้
ใหญ่ใหญ่ค่ะใหญ่ใหญ่อ้ายเนี่ย
ย
โอ๊ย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  โอ๊ยปูหนีบแล้วพี่น้องเอา
จับไปมันเนี่ยจังหวะนี้เออจับมันเนี่ย
โอ๊ยมือจนโซกหมดแล้วเจเอ้ย
คือมันอ่อนอ่อน
เออเออคนมาเออ
แสดงว่ามือเหี่ยวก็เอิ้นว่าเฒ่าเด้อเนาะ มัน
เออว่าสัตว์
แสดงมันยอมรับ
ปูหลายหลายค่ะพี่น้องมาเบิ่งเด้อนี่ปูหลายหลายโอซัน
แสดงว่ามันยอมรับว่าเฒ่า
นี่ เนี่ยเนี่ยค่ะ
นี่
โอ๊ย
จับแบบนี้
นี่นี่พี่น้อง นี่เด้อค่ะนี่เนี่ย
ฝ่าจับฝ่าว่างไปซื้อแซงเสร็จมันก็หนีบแล้วเนาะ
เนาะ
เออ
เออ
เว้ยเบิ่งเด้อค่ะเบิ่งเด้อเบิ่งเด้อพุ่นน่ะ
เบิ้งเบิ้งเบิ้งพี่น้องมานี้เราจะไปไหนหลายภาคหลายแน่เด้อพี่น้องเด้อ
แมงละน้ำทะเลก็หลายหลาย
เจ๊ ละง่ำกินได้บ่
บ่มันลูกมันเขากินตัวใหญ่มัน
เฮ้ยใช่อีนี่หรือเปล่าที่เขากินกันอ่ะแม่นบ่นี่ที่เขาจับกันอ่ะแม่นบ่ นี่แม่งละง่ำแม่นบ่
เออแมงละน้ำแต่เขากินตัวใหญ่นี่ลูกมันเออ
เอาสิ
จะจับเอาลงไว้จับบ่ได้
สิจับบ่ได้จะเอาลงไว้ เป็นหยัง
เขากินตัวใหญ่มันมีลิมิต อ๋อกฎหมาย
สิ หลายคักหลายแน่ ถูกนะจ๊ะ โอ้ยหลาย เจ๊เอ้ยเจ๊
อ้าวพอละ
ไป เบิ่งลุงหน่อยมันเป็นอันนี้ได้อยู่
กูนั่ง 180 องศาเลยวะ
เอาไปเริ่มเบิ่งเจ๊
ขอบคุณค่ะเจ๊
ไป
จ้า
ขอบคุณนะคะสวัสดีค่ะ มาเด้อมาเก็บ ปูกันค่ะพี่น้องบ้างเนี่ยจะได้เต็มถังเลยนะคะเห็นบ่นะคะ หลายค่ะหลายแน่
ไหน
เนาะนี่ไง
มาเครื่องถังเลยวะ
หลายนะ มาพอถึง5 นาทีนะคะแต่ว่าคลิปเนี่ยครึ่งชั่วโมงแล้วว่า <laughs> ตัวมาไหนได้แม่น้องนี่นะคลิปเป็นครึ่งชั่วโมงว่าสั่นหลายค่ะหลายแน่เด้อค่ะ เอา ไปขอบคุณหลายค่ะเจ๊อะ ไปค่ะไปเบิ่งเสาบึงเพิ่น action อยู่นั่นนะคะถ่ายรูปโอ้ยย่างก็ย่างยากยากเด้อพี่น้องบ่อยากสิเสือปูหลายหลายเด้อพี่น้องเด้อ บรรยากาศนะคะแถวเบลลิงแฮมค่ะเขามาหาปูหน่อยกันนะคะเห็นบ่ค่ะโขกหินแบบนี้นะคะก็คือจังหวะเฮา งัดตาม หินนะคะ หาปูหน่อย ว่าอยากสิเสือเด้อพี่น้องเด้อ หลายคักหลายแน่ หลายอีหลีมาแป๊บเดียวเด็ดเต็มถังแล้วค่ะ ไปละเฮาจะไปก้อยปูหน่อยกินเด้อพี่น้องเด้อ โอ้ยบรรยากาศนะคะ มาเบิ่งกันค่ะพี่น้องค่ะปูนี้นะคะที่เฮาจับกันมาได้นะคะกับ ทีมงานแม่น้องนีนานะจ๊ะ
ทีมงาน
ทีมงานแม่น้องนีนานะคะ
แม่น้องนีนามีทีมงานอยู่ติ
มีอยู่ค่ะมีทีมงานอยู่นะคะอันนี้ก็ให้สาวบึงนะจ๊ะสาวบึงกำลังล้างนะคะ สิทำการดองแม่นบ่จ้าบึงค่ะ
บ่ดองค่ะสิก้อย
อ๋อสิก้อยดองสิก้อยนะคะ อุ้ยเนาะ
ก้อยใส่พริกป่นใส่ ข้าวคั่วใส่หอมนี่ล่ะจ้า
อ๋อให้สิดองมาตำ
เอาก็
บ่ได้เฮ็ดติ
บ่ดองสิก้อย
อ๋อบ่ดองสิก้อยนะคะ
อืม
เอาแกะแบบนี้ติ
อืม
มันมีมันบ่เอ๊ะบ่มีติ โอ้ยด่า
อืม
ฮู้บ่อยากเฮ็ดหยังคะ
เฮ็ดหยัง
อัน บ่เอาติ
บ่เอาเอาไปเฮ็ดหยัง
มันแหม
บ่เอาไปเฮ็ดหยัง
เอาไปแกงแหม
แม่ขี้คร้านแกะ
เอาไปแกงแหมมันมีมันแหมข้างหลังแหม
บ่ เออโทรหาพี่เหมียวโทรหาพี่หมวยในเจ้ว่าเฮามาแล้ว โอ้ เออ ลาวว่าลาวสิโทรหาอยู่
ค่ะพี่น้อง เฮาก็มาเบิ่งสาวหวึงแกะปูนะจ๊ะ ปูน้อยๆ เขาเอิ้นว่าปูหินค่ะ นะคะ เจ้เพิ่นก็บอกว่าทำได้หลายเมนูนะคะ บ่ว่าสิเอามาเป็นทำลาบนะคะ หรือว่าก้อยปู ปูน้อยเฮานะคะ หรือว่ามาชุบแป้งทอดก็แซ่บนะคะ หลายมากเลยค่ะพี่น้อง แม่หนูนาเห็นแล้วก็ตื่นนะคะ ตามโขดหิน โอ้ย มากมายเลยค่ะ นะคะ เบิ่งแต่ค่ะว่าเฮาสิเฮ็ดเมนูเฮ็ดอิหยังกินนะคะ มื้อนี้นะคะ แต่ว่าหลายเมนูหลายโครงการมากเลยนะคะ ผู้นั้นก็อยากกินอันนั้น ผู้นี้ก็อยากกินอันนี้นะคะ แต่แม่น้องนีน่าอยากกินปูชุบแป้งทอดนะคะ แล้วก็อยากกินตำปู เอาปูใส่ตำกล้วยนะคะ อุ้ย เว้าแล้วก็น้ำลายไหลนะคะ ที่ยากนี่ค่ะ จับอะ ตอนไปจับบ่ยากดอกค่ะพี่น้องค่ะ มายากตอนแกะนี่แหละค่ะพี่น้องเอ้ย พี่น้อง ซ้ำสิแกะได้นะ สาวหวึงเพิ่นแกะเร็วนะจ๊ะ แม่น้องนาแกะไปก็ถืกอีปูหนีบมือไปค่ะพี่น้องค่ะ แต่ว่านะ โอ้ย อยากเอามาตำเฮ็ดอ่อมเด้อค่ะพี่น้องค่ะ อันนี้บ่แม่นลูกปูเด้อจ้ะ อันนี้ปูหิน ขนาดใหญ่ของมันก็ส่ำนี้แหละค่ะพี่น้องค่ะ ไปค่ะ ไปติดตามกันนะคะว่าเฮาสิทำเมนูอิหยังกินกันเด้อค่ะพี่น้องค่ะ